สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการเป่าแคนเพลงพี่เกี้ยวไม่เป็นของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับ แต่ผมจะไม่ยกตัวอย่างนะครับ ให้ท่านไปเปิดฟังเอา ผมก็จะสอนโน้ตอย่างเดียวเพื่อให้มันประหยัดเวลา พี่เกี้ยวไม่เป็นโอแม่เนื้อเย็นก็ไม่มอง ซอนลาโดเรโดเรมีเรโดลาโด พี่ได้แต่จองเฝ้าปองรักเธอเอาไว้ในใจ ซอนลาโดเรโดเรมีเรโดเรโดโด กล้องมันอยู่ใกล้เกินไปนะครับ เพราะว่าผมไม่มีที่ตั้ง พี่ได้แต่จองเฝ้าปองรักเธอเอาไว้ในใจ ซอนลาโดเรโดเรมีเรโดเรโดโด จะเอ่ยวาจาก็กลัวขวัญตาเจ้ามีอะไร มีมีซอนซอนซอนลาโดลาซอนลาซอนซอน จะเอ่ยวาจาก็กลัวขวัญตาเจ้ามีอะไร มีมีซอนซอนซอนลาโดลาซอนลาซอนซอน กลัดกลุ้มทรวงในด้วยกลัวว่าใครเอาเธอไปครอง ซอนมีซอนซอนซอนลาโดลาซอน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  กลัดกลุ้มทรวงในด้วยกลัวว่าใครเอาเธอไปครอง ซอนมีซอนซอนซอนลาโดลาซอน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  ต่อไปท่อนที่สอง โอ้แม่แจ่มจันทร์พี่ฝันถึงเธออยู่ทุกนาที ซอนลาโดเรโดเรมิเรโดเรโดโด โอ้แม่แจ่มจันทร์พี่ฝันถึงเธออยู่ทุกนาที ซอนลาโดเรโดเรมิเรโดเรโดโด เรื่องเกี่ยวนารีพูดจานั้นพี่เชิงชั้นเป็นรอง ซอนลาโดเรโดเรมิเรโดเรโดโด เรื่องเกี่ยวนารีพูดจานั้นพี่เชิงชั้นเป็นรอง ซอนลาโดเรโดเรมิเรโดเรโดโด จะพูดอย่างไรให้เธอเผลอใจหลงรักแลมอง มีมีซอนซอนซอนลาโดลาซอนลาซอนซอน มีมีซอนซอนซอนลาโดลาซอนลาซอนซอน จะพูดอย่างไรให้เธอเผลอใจหลงรักแลมอง มีมีซอนซอนซอนลาโดลาซอนลาซอนซอน วาสนาพี่ต้องเสียแล้วแม่ช่อสะเดา มีซอนลาซอนมี มีซอนมีเลโดโด วาสนาพี่ต้องเสียแล้วเมียช่อสะเดา มีซอนลาซอนมี มีซอนมีเรโดโด พูดไป สองไผ่เบี้ย มีซอนลาลาซอนมี พูดไปสองไพเบี้ย มีซอนลาโดลาซอนมี แล้วแต่นะครับ จะเอามีซอนลาลาซอนมีเฉยๆก็ได้ หรือจะเอามีซอนลาโดลาซอนมีก็ได้นะครับ นิ่งเสียเธอก็จะเป็นของเขา มีซอนมีเรโดเรมีซอน นิ่งเสียเธอก็จะเป็นของเขา มีซอนมีเรโดเรมีซอน อยากบอกว่ารักก็แสนจะหนักใจเรา อยากบอกว่ารักก็แสนจะหนักใจเรา เรมีซอนลาซอนลาซอนลาโดเร อยากบอกว่ารักก็แสนจะหนักใจเรา เรมีซอนลาซอนลาซอนลาโดเร เข็นครกขึ้นภูเขา ยังเบากว่า มีลามีซอนลาซอนซอนมี เข็นครกขึ้นภูเขายังเบากว่า อันนี้เปลี่ยนเป็นซอนนะครับ เข็นครกขึ้นภูเขายังเบากว่า ซอนลามีซอนลาซอนซอนมี เข็นครกขึ้นภูเขายังเบากว่า ซอนลามีซอนลาซอนซอนมี ร้อนรักชะเออร้อนใจ ซอนลาลามีลาซอนลามีซอน ร้อนรักชะเออร้อนใจ ซอนลาลามีลาซอนลามีซอน พอดีมีคนขอโน้ตเพลงร้อยเอ็ดเพชรงามด้วยครับ คุณอาจารย์พะนะ เดี๋ยวตอบนิดนึง ได้ครับ ตอนนี้ผมกำลังทำโน้ตเพลงพี่เกี้ยวไม่เป็นอยู่ครับ รอคลิปหน้านะครับ ร้อนรักชะเออร้อนใจ ซอนลาลามีลาซอนลามีซอน ร้อนเหมือนไฟที่ไม่ลามป่า ลาโดซอนมีเรโดลา ร้อนเหมือนไฟที่ไม่ลามป่า ลาโดซอนมีเรโดลา รู้จักรักไม่รู้จักพูดสุดปัญญา โดลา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 โดเร รู้จักรักไม่รู้จักพูดสุดปัญญา โดลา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 โดเร โอ้เธอจ๋าพี่เกี้ยวไม่เป็น โดเรมีซอนมีเรโดราซอนโด โอ้เธอจ้าพี่เกี้ยวไม่เป็น โดเรมีซอน มีเรโดลาซอนโด สำหรับวันนี้ก็เอาสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ไม่ต้องพูดหลายยายห่าง ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ